แม่
แซ่บหลายเด้อน้ำตาไหลน้ำตาไหลทั้งไหลทั้งกินให้ได้กินได้แซ่บหลาย ได้มาแล้วมากินเด้อไอ้ตำตำให้ปลาแดกปุ๊กบักใหญ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย สิตำแบบว่าสิว่าจังได๋สไตล์บ้านต้อมหั้นนะจะมีน้ำปู เข้าไปนำ หอมแล้วก็สิ่งสำคัญนี่มีปลาแดก ต้มไม่เป็นพุ่นเนาะ ไม่เป็นปิ๊บพุ่นนี่นี่เนาะมานี่จัดจานแล้วแล้วก็เขาลงเลยนี่ ปาบนี่ เต็มพา สบายดีสบายดีสบายดีเนาะมื้อนี้ก็พบกับต้อมอีกแล้วในช่อง SalanhChannel เนาะ มื้อนี้ก็ ต้อมสิมาเฮ็ดเมนูให้กินนี่ ตำขนมจีนขนมจีนใส่กุ้ง เนาะ สิตำแบบว่าสิว่าจังได๋สไตล์บ้านต้อมหั้นนะจะมีน้ำปู เข้าไปนำ หอม เนาะ นี่ต้อมก็เกี่ยมเครื่องอย่างไว้หมดละเครื่องก็สิเป็นมายุมายะแน่เนาะนี่แล้วก็สิ่งสำคัญนี่มีปลาแดก ต้มไม่เป็นพุ่นเนาะ ไม่เป็นปิ๊บพุ่นนี่ สุดยอดเลยมาทุกคนนี่ ถ้าเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็สิมี ต้อมแล้วก็มีหลานแล้วก็มีอันน่ะแม่กินนำกันมื้อนี้นี่นะ โอเคไปเบิ่งกันเลยว่าวิธีการตำของต้อมมันเป็นแบบใดเนาะ มักเผ็ดต้อมก็สิใส่ไปนี่ นี่ ใส่หมดนี่เลยเนาะแล้วก็มีกระเทียมกระเทียมนี่บ่แม่นกระเทียมแบบว่าตัวใหญ่ๆเลยนี่กระเทียมเป็นกระเทียมแบบ ตัวน้อยนะมันจะหอมมันจะให้ความหอมนิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่ผงชูรสเข้าไปเนาะผงชูรสนี่ผงแซ่บนี่ใส่ตามความมักเลยเนาะเอ้ยยอกเอาใส่ในนึงเนาะนี่ ชูรสแล้วแล้วก็มีน้ำตาล กับน้ำตาลปี๊บเนาะทุกคนเนาะนี่ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวเนาะ น้ำตาลมะพร้าวนี่ก็บ่เข้าใจกันแต่ว่าเห็นหลายคนเขามักใส่แล้วมันหอมมาเลยว่าจังใดก็บ่ฮู้เนาะ น้ำตาลเยอะๆอันนึงมากินส้มหวาน กะปิ กะปิใส่ซำนี้เพราะมันสิมีปลาแดกนำ นี่มันนี่กัน น้ำปูเนาะนี่ เป็นดำๆนี่น้ำปูมาแต่หงสาตัวนี้นี่ ใส่นิดนึงเพื่อให้มันหอม ปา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  วันนี้ก็ใส่มะกอก มะกอกก็เอาใส่ นี่ มะเอิกอันนี้เนาะเขาเอิ้นเนาะมะเขือขน มะเขือนี่ใส่ไปซี่หน่วยเลยว่ามันเป็นตาแซ่บมะเขือสีม่วง กิบใหญ่เลยเนาะ อย่าบ่อยากเขาก็ได้กลับต่ำอยู่ละ ใส่หมดเลย เล่นมานี่ มักนาวจากสวนไอ้วันนี่อ้าวน้ำ โคตรหลายเลย ปานน้ำมักเกี้ยง ดูลองมึงหน่วยหนึงก่อนเนาะมันสิพอดีแล้วบ่นี่ หอมกรุ่นๆเลย ต่ำเด้อบ่แม่นยำเด้อนี่ ปลาแดกสูตรต้มเองเนาะ ตำต้มเองสร้างมาเองนี่ ว้าว โอ้ตอนพี่น้องไอ้นี่ คุณนะ คนมันคุ้นนิดนึงกันเด้อ คนออกมาเนาะนี่จะมีเป็นกุ้งดิบกับกุ้งสุกนี่ เอาใส่ลงไปเลย อ้าว
ซื่อๆเนี่ยมันบ่ต้องตั้มติ
มันครกหน่อย นี่ขนมจีนเขาลงไปเลย เต็มนี่เลยสิ่งสำคัญนี่หอม อันนี้เขาเอิ้นว่าหอมมันอะไรอย่าง หอมอย่างไรเนี่ย
ปี
หอมเปรย์กับใบกระเทียมเนาะนี่
ไทยก็จะเอิ้นหอมอีหยังฮู้นะ
ใบกระเทียมหากระปุกปลูกที่บ้านท่านเองบอนี่
เจ้าแม่
มา
บ่เฮีย
สากระซาน ว้าว โอ้ หายเพชรแม่นี่ ยังไงพี่น้อง
น้ำนี่
นี่เนาะมานี่จัดจานแล้วแล้วก็เขาลงเลยนี่ เต็มพา นี่กุ้ง เป็นจังไดหน้าตาพี่น้อง เติมไปด้วยไข่ นี่นี่นี่ ฮะ นี่นี่เรียบร้อย ไปออกไปกินเอาเลยแม่ <coughs> นี่เนาะตอนนี้ก็อยู่กับแม่เนาะ <coughs> อยู่กับแม่แล้วก็อยู่กับหลานเนาะผู้นึงยังมากินเลยละแต่ว่าหลานเพิ่นยังอายๆกล้องอยู่เนาะตอนนี้นี่ บ่เป็นหยังเนาะสุดหน้าจึงค่อยออกกล้องก็ได้นี่ จะมีกุ้งดิบ กุ้งสุกนี่ ไข่ต้ม เฮ็ดแล้วบ่บัดนี้ เอา
กินเลย
เลย
นึ่งกับจืดบ่
เราจะคนตั้งแต่พื้นมันมานะเพราะว่า
อืม
น้ำมันลงไปพื้นหมดละคนใหม่คนใหม่อีกรอบนึง หมดอยู่ว่าแล้วนี่เอาเฮ็ดบัดนี้นะ
โอ้โห <laughs> มันนึงกับเราเธอได้
นี่
กิน
บ่สน นี่ FC ไปสิว่าหยังกะยาเนาะเราต้องกินแซ่บๆไว้ก่อนเพราะมันแซ่บอีหลี มีผักกับไปนำ
อืมอืม
โอ้
ลองตัวนึงฮะ อืม อ่ามันจึงแซ่บ เฮ็ดจังซี่
อ้าวคือบ่แซ่บบ่แม่บ่กินตำถึง
อืม
ไข่
เฮ็ดจังซี่กุ้งตัวหนึ่ง ซี่มันจึงแซ่บ อ่าใส่หมดตัวแล้วก็ เยอะวันนี้เนาะ
สลัดจากผักจากสวนในวันนี้
อืม
ซึ่งสำคัญแม่
ไม่ยัง หางมันออกก่อน
เอาผู้ใดจะเอาตัวเด้อรักเอาตัวเด้อ
ไม่ยัง
มีน้ำตาลเนี่ยบ่มีน้ำตาลมาแล้ว
ก็เลิกกันเลย
รักมีน้ำตาลสักคนจอย ต้มกับอีแม่แล้วเอาตัวบ่มีน้ำตาล นั่นมันต้องคู่กันแม่
น้ำตาลน้ำซี
สูตรไม่มีน้ำตาล
อืม
มาชิมกุ้งมานี่
เอา
เนี่ย กุ้ง
ผักสลัดอัน
นุ่มคักแม่
มักสลัดผักสลัดโดกอันนี้ ของไอ้วันนี่
กุ้งคักกุ้งอ่ะ
กินพื้นมันนะ
พื้นมันแซ่บอ่ะ
กระปุ่นเนี่ยมันยังหนำเลยเขากินสาแล้วมันจืด รีบกินไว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 
จะเอาปลาแดกไปขายเธอข้างห้างเนี่ย
อืม
ตกกับ
ไปขายเจ้าจังก็ขายของ
ต้มขายซะบ่นะแม่เนาะ
อืม มันขายเอาเขามากค่ะเขาสั่งตรงสั่งมาอีก
แซ่บดีแก
มันคือยังไง เขาเลยบ่มีคนไปกินละ อืม
สลัดกรอบๆ
สลัดหอมจึงแซ่บมันเอาลงพวก สลัดนางวัน หอม เผ็ดๆหน่อยนึง
ลวกกุ้งสุกกันเนาะ กุ้งลวกมันกุ้งสุกดอก
โทรศัพท์เนี่ย มีจังซี่
สดน้ำมันเข้าไปบันนึงก็
อือหือ เขือ เล่น ข้าวปุ้น
ครับ <coughs> สามคนเกือบโลนึงครับปุ่น
บ่อิ่มข้าวกับบ้านใดเนาะ <laughs>
ผักเบิดบ่เป็นหยังทางเนื้อมีอีก
บ่กินข้าวกินแต่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่บ่อ้วนดอกเพราะว่ามันเยื่องน้ำพอละ
น้ำตาลเด้ พี่น้อง มันเป็นดำๆมันไม่ยังไงเขาใส่น้ำปูเด้ คนอยู่บนหมดอ่ะ เอาได้กุ้งแบบ
เผ็ดหน่อย เผ็ดหลายบ่เผ็ดหน่อย
เจอหัวกุ้งนะ ดูซิไม่รักเอ้า ใช่หรอบ่
โอเค ตะกี้ยามมีลายเอาอันนี้เหรอบ่กินหมาแมว เพื่อนมันหิว
เผ็ด
ผู้เฒ่าแล้วก็เผ็ด ตำก็ต้องกินตำแบบอนุบาลผู้เฒ่า
หน่อยแล้วครับ ไข่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บโอ้
แซ่บทั้งเผ็ด เอาหัวเจอ
มานี่ครับ นี่กุ้งสุกไหม
สุกแซ่บ เกลือใส่น้ำ
ผัดคักเสร็จแล้วแม่น
เฮ้อ
พันคักเสร็จ
เออพันบ่พันบ่แซ่บ นี่
เออ เนี่ยมึงนี้
อืม อืม
บอกกินกุ้งดิบเลย
หืม
กุ้งดิบ
กินกุ้งสุก
กินไหมกุ้งดิบแซ่บแซ่บอ่ะ ลองไหม
ลอง เป็นกุ้งแช่น้ำปลาหรือเปล่าเนาะ
อืม เอาละ
เจอนี่มันจาง
ตัวบักเยอะๆนี่ อืม
เล่นใจ เกลือใส่
นมดีเลย
น้ำตาย้อย แยะแยะ พอดีพันดีกเสร็จพักนางวัน
พอดีคำพอดีคำเนี่ย
เออ พอดีทบพอดีคำหนึ่งคำหนึ่ง สลัดโดกอันนี้เขาโมเมนต์มันเน่า
มา แกไปรักซน อืม เอาซนเป๊ปซี่นะบอกกินเบียร์
ใช่ไหม
เป็นเหลืองกินแล้วตัวนี้
หวานบนัวเด้ หวานน้ำตาล ยาหวาน
เอา
หวานเป็นนั่นนี่
เอา
หวานน้ำตาลยาหวานที่เด้นี่ก็มือ
ดิ กินไข่ได้แล้วอิ่ม
เฮ้ยสามหน่วยเป็นผู้เดียวเนี่ย โคตรกระเตี้ย ขึ้นก็ กินบลักบุฟเฟ่มันเลย
ติดหลังคือกินเครื่องหนึ่ง
เอาละแม่แม่ อิ่มพี่น้อง
อืมอืม มันก็แลบเจอเนี่ย
กลับไหมล่ะ อ้าว
เบา พอดีไป มันกระบาดไปแนวนึงตัวดิบ คือแบบบ่มืดมืดแท้ๆเนาะ
อ่า อิ่มคนแรกกับพวน
อิ่มบ่อิ่มกะเท่านี้ละบ่ กินประหยัด
ยัดละบ่นี่ แพงเลยนี่ มันลืมเลยนี่
<laughs> เออ หนองแสน
ปักเพชรใครอ่ะ
เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เมื่อกี้กุ้งงอสนาน หอนพุดพุด <laughs> เป็นแต่แซ่บเด้ อิ่มบ่อิ่มก็จอกจอกเน้อเมื่อคืนนะ กล่อมบ่อึ้งบ่ทนใครหาหน่วยกูเดียว
บอกโอเวอร์
พักอันนี้ นี่สลัดทำ ของแพง
ตอนนี้ก็นี่ เกลี้ยง สามคนเฮ็ด
จังได๋
ข้าวปุ้นกิโลนึง แล้วขนมจีนกิโลนึงเนาะ
แซ่บหลายฝีมือเฒ่าตอม
ใครมาเดี๋ยวสิตำให้ซิม
มาเด้อมาตำ มาซิมฝีมือเด้อคันใดมาเด้อ พี่น้องทางไทย เจ้าพ่อตำแซ่บ
<laughs>
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เนาะ <coughs> กินหมดไปแล้วเนาะตำขนมจีนใส่กุ้งเนาะ
เป็นมักเล่นแด้ ผิวงามมาลัก
กับสำหรับคลิปนี้กับไม่มีอย่างไรเนาะก็มีแต่ว่าตำกุ้งใส่ขนมจีนให้แม่กับหลานชายกินเนาะ
มื้อหน้าตำอีกเนาะมื้อหน้าตำอีกแซ่บ
เฮ็ดได้หน่อยนึง มันน่าสิมาตำให้กินใหม่อีกอาจจะเป็น กับพวกหมึกทาโกยากิบ่ว่าตัวใหญ่ๆมาวางซะนี่เลยเนาะ มันน่าสิให้เบิ่ง
มึกเขาว่าบ่มัก
เนาะ
ตำกระปุกค่ะ
โอเคแม่นไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต้อมเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อมเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
ทำได้เลย
มาบอกอยู่ด้วย
แซ่บหลายเด้อแซ่บหลายเด้อน้ำตาไหลน้ำตาไหลทั้งไหลทั้งกินให้ได้กินได้แซ่บหลาย
เสด็จแม่นะ แซ่บหลายแซ่บหลายแม่ว่าเนาะ
ผู้ใดได้มาแล้วมากินเด้อไอ้ตำตำให้ปลาแดกตุกบักใหญ่ๆ
ปลาแดกแซ่บ
ปลาแดกแซ่บหลาย ต้มเองให้เอง
โอเค เอาจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเอา ให้หลานทรายนี่หลานทรายนี่เอารักๆว่าอย่างมนุษย์รัก
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
<laughs>